คุณเคยไหม ที่รู้สึกว่าชีวิตของคุณกำลังถูกขับเคลื่อนด้วยสายตาของผู้อื่น เสียงกระซิบของการประเมิน การตัดสิน และความคาดหวังที่ไม่เคยหยุดนิ่ง คุณอาจเคยสัมผัสถึงพื้นที่ว่างอันกว้างใหญ่ในใจ ที่คุณพยายามเติมเต็มอย่างไม่ลดละ ด้วยการกระทำคำพูด หรือแม้แต่ความสำเร็จที่สอดรับกับภาพลักษณ์ที่สังคมปรารถนาให้คุณเป็น มันเป็นความรู้สึกคล้ายกับการยืนอยู่บนเวทีที่มองไม่เห็น แสงสปอตไลท์ของความคาดหวังจากภายนอกสาดส่องลงมา และคุณก็แสดงบทบาทอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้ทุกองค์ประกอบของชีวิตดูสมบูรณ์แบบในสายตาเหล่านั้น แม้ว่าลึกๆลงไป คุณอาจไม่ได้รู้สึกเช่นนั้นเลยก็ตาม การแสดงนี้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เป็นนกลไกที่ทำงานโดยอัตโนมัติ จนคุณแทบจะแยกไม่ออกว่า สิ่งใดคือตัวตนที่แท้จริงของคุณ และสิ่งใดคือบทบาทที่คุณสวมใส่เพื่อเอาใจโลกภายนอก มันเริ่มต้นจากความปรารถนาอันบริสุทธิ์ที่จะได้รับการยอมรับ ได้รับความรัก ได้รับการเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งบางอย่าง แต่ในระหว่างทาง ความปรารถนานั้นได้กลายพันธุ์ไปอย่างช้าๆ มันซึมซับเอาความกลัวที่จะถูกปฏิเสธ ความกังวลที่จะไม่เป็นที่ต้องการ และความหวาดหวั่นที่จะถูกทอดทิ้งเข้ามาผสมโรง จนกลายเป็นแรงขับเคลื่อนอันทรงพลังที่ให้คุณก้าวเดินไปข้างหน้า ในเส้นทางที่ผู้อื่นขีดเขียน คุณปรับเปลี่ยนวิธีพูด วิธีคิด วิธีรู้สึก แม้กระทั่งความฝันส่วนตัว เพื่อให้มันสอดคล้องกับบรรทัดฐานที่มองเห็นและมองไม่เห็น คุณกลายเป็นนักแสดงที่เก่งกาจในการถอดรหัสรสนิยมของผู้ชม และปรับการแสดงให้เข้ากับทุกบทบาทที่ได้รับ โดยไม่ได้ตระหนักเลยว่า ทุกครั้งที่คุณปรับเปลี่ยน คุณกำลังสละบางส่วนของตัวตนที่แท้จริงทิ้งไปอย่างเงียบเชียบทีละน้อย ความรู้สึกของการถูกจับจ้องนั้นไม่ได้มาจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะ หากแต่มันเป็นเหมือนกระแสลมที่พัดผ่านอยู่รอบตัวคุณตลอดเวลา เป็นพลังงานที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้ เป็นเสียงที่ไร้ถ้อยคำแต่ก้องกังวานอยู่ในจิตสำนึก เป็นความคาดหวังจากครอบครัว เพื่อนร่วมงาน สื่อสังคมออนไลน์ หรือแม้แต่คนแปลกหน้าที่คุณเพียงเดินสวนกัน สิ่งเหล่านี้หล่อหลอมให้คุณเชื่อว่า คุณต้องเป็นคนที่ดีพอ ประสบความสำเร็จพอ มีความสุขพอ ตามนิยามที่คนอื่นมอบให้ และเพื่อตอบสนองความคาดหวังอันหนักอึ้งนี้ คุณจึงต้องสวมหน้ากากแห่งความสมบูรณ์แบบเอาไว้เสมอ แม้ว่าภายใต้หน้ากากนั้น หัวใจของคุณอาจกำลังเหนื่อยล้า หนักอึ้ง หรือแม้กระทั่งว่างเปล่าอย่างเหลือประมาณตามกัน คุณอาจสังเกตเห็นว่า เมื่อคุณได้รับคำชื่นชม ได้รับการยอมรับ หรือเมื่อมีคนยิ้มให้ คุณรู้สึกถึงความอิ่มเอมใจชั่วขณะ มันเป็นเหมือนน้ำทิพย์ที่หล่อเลี้ยงความกระหายภายใน แต่ความรู้สึกนั้นกลับจางหายไปอย่างรวดเร็ว ราวกับไอน้ำที่ระเหยไปในอากาศ ทิ้งไว้เพียงความต้องการที่จะแสวงหาการเติมเต็มครั้งใหม่ ความสุขที่ได้จากภายนอกจึงเป็นเพียงเงาของความสุขที่แท้จริง เป็นความพอใจที่ไม่ยั่งยืน เป็นยาชาที่ช่วยบรรเทาความว่างเปล่าได้เพียงชั่วครู่ แล้วความเจ็บปวดจากการขาดแคลนก็จะกลับมาอีกครั้ง ความพยายามที่จะพิสูจน์ตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่านี้ สร้างวงจรแห่งการเสพติดการยอมรับ ที่ทำให้คุณติดอยู่ในกรงขังที่มองไม่เห็น และทำให้คุณห่างไกลจากความเข้าใจในคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณกำลังตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณเคยหยุดคิดไหมว่า การตัดสินใจนั้นเกิดจากความต้องการที่แท้จริงของคุณ หรือเป็นผลมาจากการคาดการณ์ว่าผู้อื่นจะคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร หรือต้องการอะไรจากคุณ มันเป็นเรื่องยากที่จะแยกแยะ เพราะเสียงของผู้อื่น และเสียงของความคาดหวัง ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเสียงภายในของคุณไปแล้ว จนบางครั้งคุณก็คิดว่านั่นคือเสียงของตัวเอง ความคิดที่ว่าฉันควรทำแบบนี้ หรือฉันต้องเป็นแบบนั้น ไม่ได้มาจากความปรารถนาที่ลึกซึ้ง แต่มาจากแบบแผนที่สังคมวางไว้ให้ และคุณก็เดินตามมันอย่างซื่อสัตย์ราวกับหุ่นเชิดที่ถูกชักนำ ท่ามกลางความซับซ้อนนี้ คุณก็ยิ่งหลงทางไปในเขาวงกตแห่งตัวตนที่ถูกสร้างขึ้น เพื่อเอาใจโลกใบนี้ ซึ่งไม่ได้เป็นโลกของคุณอย่างแท้จริง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน มันค่อยๆซึมซับและก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน ผ่านประสบการณ์ในวัยเด็ก คำพูดของพ่อแม่ ครูอาจารย์ หรือเพื่อนๆ ที่ปลูกฝังแนวคิดบางอย่างลงไปในจิตใต้สำนึก คุณเรียนรู้ที่จะเชื่อมโยงคุณค่าของตัวเอง เข้ากับการเป็นที่รัก การได้รับการยอมรับ และการประสบความสำเร็จตามนิยามภายนอก คุณเริ่มเชื่อว่าการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง อาจนำมาซึ่งความโดดเดี่ยว การถูกวิพากษ์วิจารณ์ หรือแม้กระทั่งการถูกทอดทิ้ง ความกลัวเหล่านี้เป็นรากฐานที่มั่นคงในการสร้างกำแพงรอบตัวตนที่แท้จริงของคุณ และหน้ากากที่คุณสวมใส่ไม่ใช่เพียงการแสดง แต่เป็นเกราะป้องกันอันแข็งแกร่ง ที่ช่วยให้คุณรอดพ้นจากภัยคุกคามที่จินตนาการขึ้นมาในใจ และเมื่อเวลาผ่านไป ความเหนื่อยล้าจากการแสดงบทบาทซ้ำๆ ก็เริ่มกัดกินจิตวิญญาณของคุณ คุณรู้สึกเหมือนกำลังแบกรับน้ำหนักของความคาดหวังจากคนทั้งโลกไว้บนบ่า บ่าที่เคยแข็งแรงก็เริ่มอ่อนล้าลงไปเรื่อยๆ ความสุขที่ได้จากการได้รับการยอมรับเริ่มลดน้อยลง ในขณะที่ความว่างเปล่าภายในกลับขยายตัวมากขึ้น คุณเริ่มตั้งคำถามถึงความหมายของสิ่งที่กำลังทำอยู่ ความสุขที่แท้จริงคืออะไรกันแน่ และคุณกำลังวิ่งตามอะไรอยู่กันแน่ ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ได้แสดงออกภายนอก คุณยังคงยิ้ม หัวเราะ และดำเนินชีวิตต่อไปอย่างปกติสุขตามที่สังคมคาดหวัง แต่ลึกๆลงไปแล้ว คุณกำลังเผชิญหน้ากับความว่างเปล่าที่ค่อยๆกัดกินคุณอยู่ทุกวินาที มันเหมือนกับมีบ้านที่สวยงาม มีเฟอร์นิเจอร์ครบครัน แต่ไม่มีความอบอุ่น ไม่มีจิตวิญญาณ บ้านนั้นอาจดูดีในสายตาแขกผู้มาเยือน แต่สำหรับผู้อยู่อาศัยแล้ว มันเป็นเพียงโครงสร้างที่ไร้ชีวิตชีวา เช่นเดียวกับชีวิตที่คุณสร้างขึ้นเพื่อผู้อื่น คุณอาจมีทุกสิ่งที่คนภายนอกเห็นว่าสมบูรณ์แบบ แต่ภายในใจกลับรู้สึกห่างเหินจากมันทั้งหมด เป็นความรู้สึกเหมือนกำลังมองดูชีวิตของคนอื่นกำลังดำเนินไป และคุณก็เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ที่อยู่ห่างไกลจากตัวตนที่แท้จริงของคุณเอง ความเป็นตัวเองที่เคยสดใส ค่อยๆ ถูกกลืนกินไปกับภาพสะท้อนที่บิดเบี้ยวของความต้องการของผู้อื่น จนแทบไม่เหลือเค้าเดิม พื้นที่ว่างในใจไม่ได้เป็นเพียงการไม่มีอะไร แต่มันคือการขาดแคลนบางสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือความเข้าใจในตัวเอง การเห็นคุณค่าในตัวเอง และการเชื่อมั่นในเสียงภายในของตัวเอง คุณพยายามเติมเต็มพื้นที่นี้ด้วยเสียงชื่นชมจากภายนอก ด้วยการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และด้วยการพยายามเป็นในสิ่งที่คนอื่นต้องการ แต่ยิ่งเติมเท่าไหร่ พื้นที่นั้นก็ยิ่งดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นเท่านั้น เพราะสิ่งที่หายไปคือรากฐานที่มั่นคงภายในตัวคุณเอง ความพยายามเหล่านั้นจึงเป็นเพียงการพยายามสร้างตึกสูงบนผืนทราย ไม่มีทางที่มันจะคงอยู่ได้อย่างถาวร และทุกครั้งที่ลมแห่งความไม่มั่นคงพัดผ่ามา ตึกนั้นก็พร้อมจะพังทลายลงได้ทุกเมื่อ ความเงียบงันที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการประพฤติตามมิใช่ความสงบสุข หากแต่เป็นความเงียบของเสียงภายในที่ถูกกดทับ เป็นความเงียบของการปฏิเสธที่จะฟังความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง เป็นความเงียบของการยอมจำนนต่อแรงกดดันภายนอก จนสูญสิ้นพลังที่จะเปล่งเสียงของตัวเองออกมา ความเงียบนี้เป็นเหมือนเครื่องหมายของการยอมรับชะตากรรมที่ต้องเป็นไปตามบทบาทที่กำหนด เป็นความเงียบที่หนักอึ้ง เต็มไปด้วยความหงอยเหงา และความไม่เข้าใจในตัวเอง เป็นความเงียบที่สะท้อนถึงการเลือกที่จะเดินตามทางที่ผู้อื่นปูไว้ให้ มากกว่าจะสร้างเส้นทางเดินของตัวเองอย่างกล้าหาญ และในที่สุด ความรู้สึกที่คุณอาจสัมผัสได้ คือความโดดเดี่ยวอันลึกซึ้ง แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย คุณรู้สึกเหมือนเป็นเกาะร้างที่ถูกทิ้งไว้กลางมหาสมุทรของการปฏิสัมพันธ์ แม้จะหัวเราะไปกับเสียงหัวเราะของผู้อื่น คุณก็รู้สึกว่ารอยยิ้มนั้นเป็นเพียงสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกใช้เพื่อประโยชน์บางอย่าง ความโดดเดี่ยวนี้ไม่ใช่การไร้เพื่อนฝูง แต่เป็นการสูญเสียเข็มทิศภายในที่เคยนำทางชีวิต ความรู้สึกนี้จะค่อยๆกัดกินคุณจากภายใน ทำให้คุณรู้สึกเหมือนเป็นนักโทษในเรือนจำทอง ที่ภายนอกดูสวยงาม แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความทรมานจากการขาดอิสรภาพที่แท้จริง ความเงียบงันที่กล่าวถึงนั้น ไม่ใช่ความว่างเปล่าที่ปราศจากเสียง หากแต่เป็นเสียงก้องสะท้อนของความขัดแย้งภายใน ที่พยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เสียงกระซิบของตัวตนที่แท้จริงที่ถูกกักขังกำลังพยายามจะตะโกนออกมา แต่กลับถูกเสียงของความคาดหวังภายนอกกลบฝังเสียสิ้น มันคือความเงียบที่น่ากลัว เพราะมันบ่งบอกถึงการยอมจำนนต่อสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณ การยอมให้แรงกดดันจากผู้อื่นกำหนดทิศทางชีวิตของคุณ จนคุณเองก็เริ่มไม่แน่ใจว่า สิ่งใดคือความปรารถนาที่แท้จริงของคุณ และสิ่งใดคือสิ่งที่ถูกปลูกฝังจากสังคมรอบข้าง มันเป็นความสับสนที่กัดกินหัวใจอย่างเงียบเชียบทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในหมอกหนาทึบ มองไม่เห็นแม้กระทั่งมือตัวเอง และยิ่งพยายามจะหาทางออก ก็ยิ่งหลงทางลึกเข้าไปในความซับซ้อนของจิตใจ คุณอาจตื่นขึ้นมาในบางเช้า ด้วยความรู้สึกอึมครึม ไร้เรี่ยวแรง หรืออาจมีอาการของความวิตกกังวลที่ไม่สามารถระบุสาเหตุได้ชัดเจน ความรู้สึกเหล่านี้เป็นเหมือนสัญญาณเตือนจากจิตใต้สำนึก ที่กำลังพยายามบอกคุณว่า บางสิ่งบางอย่างกำลังไม่สมดุล บางสิ่งบางอย่างกำลังถูกละเลย คุณอาจพยายามมองข้ามมันไป พยายามเบี่ยงเบนความสนใจด้วยการทำงานให้หนักขึ้น การใช้เวลาอยู่กับผู้คนให้มากขึ้น หรือการเสพสิ่งบันเทิงที่ไม่หยุดหย่อน แต่ยิ่งพยายามจะหนีเท่าไหร่ เสียงกระซิบของความไม่สบายใจนั้นก็ยิ่งดังขึ้นเท่านั้น มันเป็นความรู้สึกเหมือนมีบางอย่างติดค้างอยู่ในลำคอ เป็นก้อนที่กลืนไม่เข้า คายไม่ออก เป็นภาระที่มองไม่เห็น แต่หนักอึ้งเกินกว่าจะแบกรับได้เพียงลำพัง บาดแผลที่ซับซ้อนที่สุด คือบาดแผลที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มันคือบาดแผลที่เกิดจากการปฏิเสธตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากการละทิ้งความปรารถนาที่ลึกซึ้งที่สุด เพื่อแลกกับการได้รับการยอมรับชั่วครู่ มันคือความรู้สึกเหมือนชิ้นส่วนเล็กๆ ของตัวตนกำลังถูกบดขยี้ไปทีละชิ้น และทุกครั้งที่เกิดการบดขยี้ คุณก็ยิ่งรู้สึกว่าตัวเองห่างไกลจากความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คุณพยายามปะติดปะต่อตัวเองด้วยคำชื่นชมจากภายนอก แต่รอยร้าวที่เกิดขึ้นนั้น ลึกเกินกว่าที่จะรักษาได้ด้วยการมองโลกในแง่ดีผิวเผิน คุณเริ่มสร้างกำแพงรอบหัวใจ เพื่อปกป้องตัวเองจากความเจ็บปวดที่เกิดจากการไม่เป็นที่รัก แต่กำแพงนั้นกลับกลายมาเป็นสิ่งกักขังตัวคุณเองเอาไว้แทน ความสับสนที่เกิดขึ้นภายใน ไม่ใช่แค่การไม่รู้ว่าต้องการอะไร แต่เป็นการไม่รู้ว่ารู้สึกอย่างไรเสียด้วยซ้ำ คุณอาจเริ่มสับสนระหว่างความสุขที่แท้จริง กับความพึงพอใจชั่วคราว ความรักที่แท้จริง กับความผูกพันที่เกิดจากการพึ่งพาอาศัยกัน คุณเริ่มตั้งคำถามถึงความถูกต้องของความรู้สึกตัวเอง และเมื่อไม่สามารถหาคำตอบได้ คุณก็หันไปพึ่งพาการตีความจากผู้อื่นอีกครั้ง เพื่อให้พวกเขาช่วยบอกคุณว่าควรรู้สึกอย่างไร หรือควรจะตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ อย่างไร วงจรนี้ทำให้คุณยิ่งขาดการเชื่อมโยงกับสัญชาตญาณภายใน และทำให้คุณเป็นเหมือนใบไม้ที่ปลิวไปตามลม ไม่มีความสามารถในการกำหนดทิศทางของตัวเองได้อย่างแท้จริง ลองนึกถึงความรู้สึกที่เกิดขึ้น เมื่อคุณพยายามปฏิเสธคำขอจากผู้อื่น หรือพยายามแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปจากกลุ่ม คุณอาจสัมผัสได้ถึงความรู้สึกผิด ความกังวล หรือแม้แต่ความกลัวที่จะถูกมองว่าเป็นคนแปลกแยก ความรู้สึกเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณสร้างขึ้นมาเองโดยสมบูรณ์ แต่มันเป็นผลมาจากการเรียนรู้ในอดีต การฝังรากลึกของความเชื่อที่ว่า การเป็นที่ยอมรับคือสิ่งสำคัญที่สุด และการแตกต่างคืออันตราย ความกลัวเหล่านี้ทรงพลังมาก จนสามารถบิดเบือนการตัดสินใจของคุณทำให้คุณเลือกที่จะประพฤติตาม แม้ว่ามันจะขัดแย้งกับความรู้สึกภายในของคุณเองอย่างสิ้นเชิง สิ่งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการประพฤติตาม ไม่ได้เป็นเพียงความปรารถนาที่จะเป็นที่รัก แต่เป็นกลไกการเอาชีวิตรอดที่จิตใต้สำนึกสร้างขึ้น เพื่อปกป้องคุณจากความเจ็บปวดที่เคยได้รับ หรือจากความกลัวที่จะถูกโดดเดี่ยวในอดีต มันเป็นเหมือนเกราะป้องกันที่เคยช่วยคุณให้รอดพ้นจากภัยคุกคาม แต่วันนี้เกราะนั้นกลับกลายมาเป็นกรงขังที่จำกัดอิสรภาพของคุณ คุณอาจรู้สึกถึงความอึดอัด ความไม่สบายตัว แต่ก็ไม่รู้จะถอดเกราะนี้ออกไปได้อย่างไร เพราะคุณได้ใช้ชีวิตอยู่กับมันมานานแสนนาน จนเกราะนั้นกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวตน ที่คุณแสดงให้โลกภายนอกเห็นไปเสียแล้ว คุณอาจเคยสังเกตเห็นว่า มีบางช่วงเวลาที่คุณรู้สึกเหมือนเป็นนักแสดงในชีวิตของตัวเอง คุณกำลังเล่นบทบาทที่คุณไม่เลือก และคุณก็เหนื่อยล้าจากการต้องจดจำบทและท่าทางที่ต้องแสดงตลอดเวลา แต่การหยุดแสดงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคุณกลัวว่าเมื่อถอดหน้ากากออกไปแล้ว จะไม่มีใครรู้จักคุณในแบบที่คุณเป็นจริง ๆ คุณกลัวว่าการเปิดเผยตัวตนที่แท้จริง จะทำให้คุณสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมา ความกลัวนี้เป็นเหมือนเชือกที่ผูกมัดคุณไว้กับเวทีการแสดง ทำให้คุณไม่สามารถก้าวลงมาจากมันได้ แม้ว่าคุณจะปรารถนาที่จะทำเช่นนั้นมากเพียงใดก็ตาม ความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ คือการที่เรามักจะสร้างกลไกการปกป้องตัวเองขึ้นมา เพื่อรับมือกับความเจ็บปวดในอดีต แต่กลไกเหล่านั้นกลับกลายมาเป็นอุปสรรคในการเติบโต คุณอาจจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าจุดเริ่มต้นของความรู้สึกที่ต้องประพฤติตามนี้มาจากไหน มันเป็นเหมือนเงาที่ตามติดตัวคุณมานานแสนนาน จนคุณก็เชื่อว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณเอง คุณไม่เคยตั้งคำถามถึงมัน ไม่เคยหยุดพิจารณาว่ามันมีประโยชน์กับคุณจริงหรือเปล่า หรือมันกำลังทำให้คุณต้องแบกรับภาระที่หนักอึ้งเกินความจำเป็นกันแน่ ความเงียบงันที่กล่าวถึงนี้จึงไม่ใช่แค่การไร้เสียงภายนอก แต่เป็นการไร้ซึ่งเสียงของความกล้าหาญภายในที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเอง เป็นการไร้ซึ่งเสียงของความจริงแท้ที่พยายามจะสื่อสารออกมา เป็นความเงียบที่เกิดจากการปิดกั้นตัวเองออกจากความรู้สึกที่ลึกซึ้งที่สุด เพราะการเข้าถึงความรู้สึกเหล่านั้น อาจหมายถึงการเผชิญหน้ากับความเจ็บปวด ความผิดหวัง หรือความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่สังคมสอนให้คุณหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด คุณจึงเลือกที่จะเก็บงำความรู้สึกเหล่านั้นไว้ภายใน ปล่อยให้มันเน่าเปื่อยอยู่ข้างในอย่างเงียบเชียบ และเมื่อคุณได้ลองหันกลับมาสำรวจตัวเอง คุณอาจพบว่ามีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างตัวตนที่คุณเป็น กับตัวตนที่คุณพยายามแสดงออก ช่องว่างนี้คือแหล่งกำเนิดของความสับสน ความวิตกกังวล และความไม่สบายใจทุกสิ่งที่คุณรู้สึก มันเป็นเหมือนรอยร้าวที่ขยายตัวขึ้นเรื่อยๆ เมื่อคุณยิ่งพยายามจะปกปิดมัน ด้วยการแสดงบทบาทที่สมบูรณ์แบบ มันเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ไม่ใช่ของคุณ เป็นสัญญาณว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังโหยหาการเป็นอิสระ การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง และการได้รับการยอมรับในแบบที่คุณเป็น ไม่ใช่แบบที่คุณแสดงออก ความรู้สึกของการเป็นคนนอกในชีวิตตัวเอง เป็นเรื่องที่เจ็บปวดอย่างลึกซึ้ง คุณรู้สึกเหมือนกำลังเฝ้ามองชีวิตของตัวเองดำเนินไป โดยที่คุณไม่มีอำนาจในการควบคุมทิศทาง หรือแม้แต่รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของมันอย่างแท้จริง คุณกลายเป็นเพียงผู้ชมที่นั่งอยู่ข้างสนาม ในขณะที่ผู้เล่นที่เป็นคุณกำลังวิ่งไล่ตามเป้าหมายที่คนอื่นเขียนเขียน ความรู้สึกนี้กัดกินความเชื่อมั่นในตัวเองทำให้คุณรู้สึกไม่คู่ควร ไม่มีความสามารถ หรือแม้แต่ไม่มีคุณค่าเพียงพอที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ซึ่งเป็นความจริงที่บิดเบียนและน่าเศร้าอย่างยิ่ง ในห้วงลึกของจิตใจ คุณอาจรู้สึกถึงความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะหลุดพ้นจากวงจรนี้ แต่คุณไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร เพราะคุณได้ใช้ชีวิตอยู่ภายใต้อิทธิพลของสายตาผู้อื่นมานานแสนนาน จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของความปกติไปเสียแล้ว คุณอาจไม่รู้ด้วยซ้ำว่าการเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงนั้นเป็นอย่างไร มีรูปร่างหน้าตาแบบไหน มันคือความรู้สึกเหมือนยืนอยู่หน้าประตูที่ปิดตาย และคุณก็ไม่รู้ว่ากุญแจที่จะไขมันอยู่ที่ไหน หรือแม้แต่ว่ามีกุญแจอยู่จริงหรือไม่ นี่คือความเงียบงันอันหนักอึ้งที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้ม และการประพฤติตามที่โลกภายนอกมองเห็น ความเงียบงันที่หนักอึ้งนั้น แม้จะดูเหมือนเป็นกรงขัง แต่ในอีกแง่มุมหนึ่ง มันก็เป็นเหมือนพื้นที่ที่ยังไม่ถูกสำรวจ เป็นพื้นผ้าใบว่างเปล่า ที่รอให้คุณวาดภาพตัวตนที่แท้จริงลงไป มันคือสัญญาณที่เชื้อเชิญให้คุณหยุดพัก จากการวิ่งตามสายตาของผู้อื่น และหันกลับมาเผชิญหน้ากับตัวเองอย่างแท้จริง การเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้อาจเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ความกลัว และความรู้สึกเปราะบาง แต่ภายใต้ความเปราะบางนั้น มีเมล็ดพันธุ์แห่งความกล้าหาญและความจริงแท้ซ่อนอยู่เสมอ การคลี่คลายความซับซ้อนภายใน ไม่ได้หมายถึงการหาคำตอบที่สมบูรณ์แบบในทันที แต่เป็นการเปิดใจให้กว้างพอ ที่จะยอมรับว่าคุณกำลังอยู่ในกระบวนการของเรียนรู้และเติบโตอย่างไม่หยุดยั้ง การตระหนักรู้แรกสุด อาจเริ่มต้นจากการที่คุณสังเกตเห็นเสียงภายในที่กำลังส่งสัญญาณ คุณเริ่มได้ยินเสียงกระซิบของความเหนื่อยล้า เสียงของความปรารถนาที่จะพักผ่อน เสียงของความต้องการที่จะเป็นอิสระ เสียงเหล่านี้ไม่ได้ดังฟังชัดเหมือนเสียงตะโกน แต่เป็นเสียงที่ต้องการการฟังอย่างตั้งใจ การฟังที่ไม่ตัดสิน ไม่พยายามแก้ไข แต่เพียงแค่รับรู้ถึงการมีอยู่ของมัน การให้พื้นที่กับเสียงเหล่านี้ไม่ใช่การยอมแพ้ต่อความอ่อนแอ แต่เป็นการยอมรับเป็นมนุษย์ของคุณอย่างแท้จริง เป็นการเริ่มต้นของการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตัวเอง ความสัมพันธ์ที่ปราศจากเงื่อนไข ปราศจากการพิพากษาใด ๆ เมื่อคุณอนุญาตให้ตัวเองได้สัมผัสถึงความรู้สึกที่ถูกกดทับมานาน คุณอาจพบว่าภายใต้ความสับสนและความว่างเปล่า มีความปรารถนาบางอย่างที่บริสุทธิ์และทรงพลังซ่อนอยู่ มันอาจเป็นความปรารถนาที่สร้างสรรค์สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ความปรารถนาที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ ความปรารถนาที่จะทำในสิ่งที่หัวใจเรียกร้องอย่างแท้จริง ความปรารถนาเหล่านี้ไม่ใช่สิ่งที่ถูกปลูกฝังจากภายนอก แต่เป็นเสียงสะท้อนจากแก่นแท้ของตัวคุณเอง เป็นเข็มทิศภายในที่กำลังรอคอยให้คุณเชื่อมั่นในทิศทางของมัน การค้นพบความปรารถนาเหล่านี้เป็นเหมือนการค้นพบขุมทรัพย์ที่ล้ำค่า ที่จะนำทางคุณไปสู่การเติมเต็มจากภายนอก ไม่ใช่จากภายนอกอีกต่อไป การคลี่คลายไม่ได้หมายถึงการหาคำตอบสำเร็จรูป แต่มันคือการยอมรับว่าชีวิตคือกระบวนการของการเปิดเผยตัวตนทีละน้อย เหมือนการเก็บห่อของขวัญที่ซับซ้อนออกทีละชั้น คุณอาจไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร แต่ความตื่นเต้นของการค้นหาก็มีคุณค่าในตัวของมันเอง การยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของตัวเอง การยอมรับว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะรู้สึกอ่อนแอ มีสิทธิ์ที่จะทำผิดพลาด และมีสิทธิ์ที่จะเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยังคงเรียนรู้ สิ่งเหล่านี้คืออิสรภาพที่แท้จริง เป็นการปลดปล่อยตัวเองออกจากพันธนาการของความสมบูรณ์แบบที่สังคมกำหนด และเมื่อคุณยอมรับตัวเองในแบบที่คุณเป็น โลกภายนอกก็จะไม่สามารถทำอะไรคุณได้อีกต่อไป ความกล้าหาญที่แท้จริง ไม่ใช่การไร้ซึ่งความกลัว แต่เป็นการก้าวเดินไปข้างหน้าแม้จะมีความกลัวอยู่เต็มหัวใจ การตัดสินใจที่จะหันกลับมามองตัวเองอย่างซื่อตรง การเลือกที่จะฟังเสียงภายในที่เคยถูกเมินเฉย คือการกระทำที่ต้องใช้ความกล้าหาญอย่างยิ่งยวด มันคือการเลือกที่จะเป็นตัวเอง แม้ว่าการเป็นตัวเองนั้นอาจหมายถึงการต้องยืนอยู่คนเดียวในบางครั้ง หรือต้องเผชิญหน้ากับการตัดสินจากผู้อื่นที่เคยพยายามเอาใจมาตลอด แต่เชื่อเถอะว่าการเป็นตัวเองอย่างแท้จริงนั้นคุ้มค่ากับทุกความเสี่ยง เพราะมันคือหนทางเดียวที่จะนำไปสู่ความสงบสุขภายในที่ยั่งยืน พื้นที่ว่างในใจไม่ได้ต้องการการเติมเต็มด้วยสิ่งใด แต่มันต้องการการรับรู้และการโอบกอดอย่างอ่อนโยน มันคือพื้นที่สำหรับความเงียบงันที่แท้จริง ความเงียบงันที่ไม่ได้เกิดจากการกดทับ แต่เกิดจากที่จิตใจสงบลง และเข้าถึงความว่างเปล่าอันบริสุทธิ์ ความว่างเปล่าที่เต็มไปด้วยศักยภาพ ความว่างเปล่าที่อนุญาตให้คุณได้ยินเสียงกระซิบของปัญญาภายใน ความเงียบงันนี้เป็นเหมือนผืนน้ำที่สงบนิ่ง สะท้อนภาพท้องฟ้าและทุกสรรพสิ่งอย่างชัดเจน เป็นพื้นที่ที่คุณสามารถกลับมาพักพิงเมื่อเหนื่อยล้า และเป็นแหล่งกำเนิดพลังงานที่แท้จริงของคุณ การตระหนักรู้ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น คือการเข้าใจว่าการแสวงหาการยอมรับจากภายนอกนั้นไม่มีวันสิ้นสุด มันเป็นเหมือนการเทน้ำลงในตะกร้าที่รั่ว และไม่ว่าคุณจะเทมากเท่าไหร่ มันก็ไม่มีวันเต็ม การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง เริ่มต้นจากภายใน จากการที่คุณเริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเอง โดยไม่ต้องอาศัยการประเมินจากผู้อื่น คุณค่าของคุณไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำได้ สิ่งที่คุณมี หรือสิ่งที่คนอื่นคิดเกี่ยวกับคุณ แต่คุณค่าของคุณคือการเป็นคุณในแบบที่คุณเป็น ตั้งแต่แรกเริ่มโดยธรรมชาติ และนี่คือความจริงที่ปลดปล่อย ที่จะทำให้คุณรู้สึกเบาและเป็นอิสระจากภาระอันหนักอึ้ง การเริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ใหม่กับตัวเอง อาจเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ น้อยๆ เช่น ให้เวลากับตัวเองในแต่ละวันเพื่อทำในสิ่งที่ชอบจริงๆ โดยไม่ต้องคิดถึงผลลัพธ์ หรือไม่ต้องกังวลว่าใครจะมองอย่างไร การฝึกฝนที่จะฟังเสียงร่างกาย ฟังเสียงความรู้สึก และตอบสนองต่อมันอย่างอ่อนโยน เช่น พักผ่อนเมื่อรู้สึกเหนื่อย กินเมื่อรู้สึกหิว ปล่อยวางเมื่อรู้สึกหนักอึ้ง การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เป็นเหมือนการหยอดเหรียญเล็กๆ ลงในกระปุกออมสินแห่งความเคารพตัวเอง ซึ่งจะค่อยๆ เติมเต็มพื้นที่ว่างในใจ ด้วยความรักและความเข้าใจในตัวเองอย่างแท้จริง ความเงียบงันที่เคยเป็นเหมือนกำแพงกักขัง บัดนี้ได้กลายเป็นพื้นที่แห่งการค้นพบ มันเป็นพื้นที่ที่คุณสามารถดำดิ่งลงไปสำรวจความรู้สึกที่ซับซ้อน ความทรงจำที่หลงเหลืออยู่ หรือแม้แต่ความฝันที่ถูกลืมเลือนไปนาน การจมดิ่งลงไปในความเงียบนี้อย่างตั้งใจ ไม่ใช่การจมลงสู่ความมืดมิด แต่เป็นการดำดิ่งสู่ความลึกซึ้งของจิตวิญญาณ ที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาและพลังอันไร้ขีดจำกัด การยอมรับความมืดมิดภายใน การโอบกอดเงาที่เคยพยายามจะซ่อนไว้ คือการนำพาแสงสว่างเข้ามาในพื้นที่ที่เคยถูกทิ้งร้าง และทำให้คุณเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น คุณอาจเริ่มสังเกตเห็นว่า เมื่อคุณเริ่มเปิดพื้นที่ให้ตัวเองได้เป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง โลกภายนอกก็เริ่มตอบสนองต่อคุณในรูปแบบที่แตกต่างออกไป คุณอาจดึงดูดผู้คนที่มีความเข้าใจและเห็นอกเห็นใจเข้ามาในชีวิตมากขึ้น หรือแม้แต่ผู้คนที่เคยตัดสินคุณ ก็อาจเริ่มมองเห็นคุณในมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นี่ไม่ใช่เพราะโลกภายนอกเปลี่ยนแปลงไป แต่เป็นเพราะคุณได้เปลี่ยนการรับรู้ภายในของคุณเอง เมื่อคุณเปล่งประกายในแบบที่เป็นคุณ โลกก็จะสะท้อนความงดงามนั้นกลับมาให้คุณเห็นอย่างเป็นธรรมชาติ การเดินทางนี้ไม่ใช่การสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ เป็นการเรียนรู้ที่จะเต้นรำไปกับความไม่แน่นอนของชีวิต การยอมรับว่าคุณไม่มีทางรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง และนั่นคือความงดงามของการมีชีวิตอยู่ ให้หัวใจของคุณนำทาง ให้สัญชาตญาณของคุณเป็นเข็มทิศ และให้ความรักในตัวเองเป็นแสงสว่างที่นำทางไปข้างหน้า มันคือการเปิดประตูสู่ชีวิตที่ไม่ต้องพึ่งพาการยอมรับจากภายนอก แต่เป็นชีวิตที่เต็มเปี่ยมด้วยความหมายและความสุขที่เกิดจากภายใน เป็นการใช้ชีวิตอย่างมีอิสรภาพในทุกย่างก้าว โดยไม่ต้องหันกลับไปมองว่าใครกำลังจับจ้องอยู่ข้างหลัง สุดท้ายนี้จงจำไว้ว่า พื้นที่ว่างในใจของคุณไม่ใช่หลุมดำที่ต้องเติมให้เต็มด้วยสิ่งภายนอก แต่มันคือผืนฟ้ากว้างใหญ่ที่รอให้คุณได้โบยบิน เป็นพื้นที่ที่พร้อมจะโอบรับทุกความรู้สึก ทุกประสบการณ์ และทุกบทบาทที่คุณเลือกจะเป็นอย่างแท้จริง ความเงียบงันที่เคยหลอกหลอน บัดนี้ได้กลายเป็นเสียงแห่งปัญญา ที่พร้อมจะนำทางคุณไปสู่การเป็นตัวของคุณเอง อย่างสมบูรณ์และงดงามที่สุด โดยไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับใครอีกต่อไป เพียงแค่เป็นคุณในทุกๆลมหายใจที่เข้าออก นี่คือหนทางสู่ความสุขที่ยั่งยืนที่แท้จริง และเป็นอิสระ